ไงซุปเปอร์ทรัค
Hey, hey.
โอ้ต้นคริสต์มาสสวยมากเลย
<laughs>
สวยมากๆมาดื่มช็อกโกแลตร้อนกันเถอะในระหว่างที่กำลังรอซานต้า
Uh-huh.
โอ้นั่นมันอะไร ของขวัญนั้นมาจากไหนกันนะ
Huh? Oh.
แต่เขาคือซานต้านะเขาควบคุมรถลากเลื่อนของเขาไม่ได้ซุปเปอร์ทรัคตามเข้าไป
Mm.
ซานตาคลอสกำลังจะชนแล้ว
Oh.
ซานตาคลอสเป็นอะไรไหม
Oh. Oh.
ซานต้านายไม่สบายเหรอ นายก็เลยคุมรถลากเลื่อนไม่ได้ใช่ไหม งั้นนายจะไปส่งของขวัญคริสต์มาสได้ยังไง ซุปเปอร์ทรัคช่วยหน่อยได้ไหม
Hmm. Wow. Uh-huh.
เฮลิคอปเตอร์จะใช้ทำอะไร
Hey.
อ๋อ นายจะใช้มันลากรถเลื่อนคริสต์มาสเป็นไอเดียที่ดี ตอนนี้ซานต้าก็ส่งของขวัญต่อได้แล้ว ปาฏิหาริย์วันคริสต์มาส
Wow.
ฮ่าฮ่าขับรถเลื่อนคริสต์มาสสนุกมากๆเลย โอ้เราบินผ่านร้านขายล้อของมาซิโม ซานตาคลอสกำลังมาแล้วมาซิโม ของขวัญของนายนะมาซิโม ฮะฮะฮะใช่หายไวๆนะซานต้า Merry Christmas นะมาซิโม มีคนมาหานายนะทอม ไม่ต้องกลัว เขาคือซานตาคลอส Merry Christmas นะทอม โอ้แย่แล้วอาการหวัดของนายแย่ลงนะซานต้า รีบแจกของขวัญให้เสร็จกันเถอะเร็วเข้า
Uh-huh.
ฉันคิดว่านายใกล้จะเสร็จแล้วนะ
Oh.
ซานตาคลอสจะจามอีกแล้วเหรอ
Huh?
โอ้ไม่ ซานต้าจามแรงจนเชือกขาด ซุปเปอร์ทรัคนายต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่รถลากเลื่อนจะตกลงไป
Ah. Uh-huh.
ร่มชูชีพ
Hey. Aha.
เป็นไอเดียที่ดี พยายามติดร่มชูชีพเข้ากับรถเลื่อน นั่นละดีมาก โฮ้รอดลงได้ดี ฉันหวังว่านายจะดีขึ้นนะ
Mm.
โชคดีที่นายมีเพื่อนๆคอยดูแลเยอะเลย
Aha.
และนายด้วยซุปเปอร์ทรัคขอบคุณที่มาช่วยวันคริสต์มาสนะ
Oh.
สวัสดีเด็กๆกำลังดูอะไรกัน โอ้ว้าวต้นคริสต์มาสสวยจังเลย
Aha.
ทำได้ดีมากแครี่ต้นคริสต์มาสสวยมากเลย
Ha!
แขกในงานจะต้องชอบแน่ๆเอาละถึงเวลาแกะของขวัญแล้วซานต้ามอบของขวัญให้แก่เพนนีแล้วเธอกำลังเอามาส่งให้ตอนนี้เลยตื่นเต้นกันไหมเด็กๆสวัสดีเพนนีเธอกำลังเอาของขวัญคริสต์มาสมาส่งให้งานปาร์ตี้ของแครี่ใช่ไหม
Aha.
โอ้ไม่นั่นเสียงอะไรมีปัญหาใช่ไหมระวังนะเพนนี ประตูท้ายเปิดออกมาแล้วโอ้ไม่ กล่องของขวัญเราจะทำไงกันดี คาวเร็วเพนนีกำลังมีปัญหาเธอต้องการความช่วยเหลือจากซุปเปอร์ทรัค ดูนั่นซุปเปอร์ทรัคเพนนีอยู่ตรงนั้นไม่ต้องห่วงนะเพนนีซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้วซุปเปอร์ทรัคเพนนีเอาของขวัญคริสต์มาสมาจากซานต้ามาส่งให้งานเลี้ยงของแครี่แต่มันหล่นลงมาจากประตูท้ายเครื่องบินใช่แล้วมันแย่มากเลยแขกในงานกำลังคาดหวังจะได้รับของขวัญนายจะต้องตามหาของขวัญและเอากลับไปส่งให้ทันเวลาสำหรับงานปาร์ตี้เอาเลยซุปเปอร์ทรัคแปลงร่าง เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคงานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว นายแน่ใจนะว่าเป็นความคิดที่ดีที่แปลงร่างเป็นรถดำนะ
Maleme, Renato.
นายว่างั้นนะ ฉันคิดว่าเป็นรถแข่งน่าจะดีกว่านะ มีของขวัญตรงนี้ไหม โอ้นั่นไงข้างหลังนาย เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคเอากล่องมาใส่ท้ายรถแล้วรีบไป เราต้องตามหากล่องอื่นๆกันอีก
Ho, hey, hey.
เย้ เหลืออีกแค่กล่องเดียวเท่านั้นซุปเปอร์ทรัคไปหาใน park กันเถอะ นายเห็นกล่องสุดท้ายไหมซุปเปอร์ทรัค
Oh no.
แน่ใจนะว่ามองไม่เห็นดูข้างหลังสิ
Huh?
มันอยู่บนกิ่งไม้ แต่จะเอาลงมายังไงล่ะซุปเปอร์ทรัค ไม่น่าจะได้ผลนะซุปเปอร์ทรัค
Huh.
ไม่ มันไม่ได้ผล นายต้องใช้ ST 3000เป็นไอเดียที่ดีซุปเปอร์ทรัค ซุปเปอร์ทรัคเลิกเล่นได้แล้ว งานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้วเอากล่องของขวัญลงมาแล้วรีบไปกันเถอะ ทำได้ดีมาก
Oh no. Hey, hey.
รีบไปที่งานปาร์ตี้ของแครี่กันเถอะ ไม่ต้องห่วงนะแครี่ซุปเปอร์ทรัคจะมาถึงในไม่ช้า โฮโฮโฮซุปเปอร์ทรัคมาพร้อมกับของขวัญแล้ว ขอให้เป็นปีที่ดีนะทุกคนได้รับของขวัญกันหมดเลย สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน สปิน 180 องศาเก่งมากเจอรี่ ถ้าจบสวยมากเจอรี่ มีคนต้องการซุปเปอร์ทรัคไปกันเถอะคาร์ คาร์ลมาเล่ยางรั่วทั้ง4ล้อเลย มันแย่เลยเพราะว่าในวันนี้เขาต้องไปแสดงที่สนามแข่ง มาซิโมมียางเส้นใหม่ให้มาเล่แต่เขาหนักจนยกไม่ไหว
Mhm.
นายต้องไปช่วยเขา
Hey. Hmm. Hmm. Uh-huh.
คาร์ลมาช่วยมาซิโมหน่อยได้ไหมล้อหนักมากๆเลย
Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Hmm. Hmm. Mhm.
มันดูไม่ดีเลย เราต้องการรถที่แข็งแรงเพื่อเคลื่อนย้ายยางพวกนี้
Mhm.
นายกำลังจะแปลงร่างเหรอ
Huh.
เยี่ยม
Aha.
ใช่แล้วรถมอนสเตอร์ทรัค
Uh-huh.
และจะแข็งแรงได้อย่างไม่น่าเชื่อ
Hey.
ถ่วงน้ำหนักได้ดีคาร์ล ทำได้ดีมากทุกคนเหลือยางอีกแค่2เส้น ว้าวซุปเปอร์ทรัคนายชอบทำเต็มที่เลยใช่ไหม ทำได้ดีมากคาร์ลล้อทั้งหมดประจำที่แล้ว ตอนนี้เราต้องยกมาเล่ขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนล้อ
Uh-huh. Hmm.
ลองเลยซุปเปอร์ทรัค นายแข็งแรงไม่พอเราจะทำไงดีคราวนี้
Oh.
ST 3000ใช่แล้ว
Mhm.
รถเครนฉลาดมาก เอาละยกรถมอนสเตอร์ขึ้นมาเลย มาซิโมตอนนี้เปลี่ยนยางได้เลย ทำได้ดีมากเหลืออีก2ข้าง
Mhm. Hey.
สุดยอดไปเลย มาเล่ได้ล้อใหม่แล้ว ล้อใหม่เยี่ยมยอดไปเลย ขอบคุณนะซุปเปอร์ทรัค สวัสดีครับฉันรู้ว่านายเล่นเกมเขาวงกตได้เก่งมากใช่ไหม วอเตอร์ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการเล่นที่ยุติธรรมนะ คาร์ลฉันคิดว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังนายนะ ฮ่าฮ่าวอเตอร์ได้จับคาวได้แล้วยินดีด้วยนะดูเหมือนจะมีรถต้องการความช่วยเหลือเราต้องไปแล้วนะคาร์ล
อ่าฮะ
อุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่า ลิลลี่กำลังเข้าไปในอุโมงค์กับเด็กๆ3คนแล้วก็มีบางอย่างมาขวางทางออกเอาไว้ มันคือลูกแก้วยักษ์ที่ถูกลิลลี่ผลักเข้ามา
อ่าฮะ
ไม่ต้องห่วงนะลิลลี่ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้วอยู่กับเด็กๆนะ ซุปเปอร์ทรัคภารกิจนี้ต้องใช้รถที่แข็งแกร่ง
อ่าฮะนะ
รถแจ็คแฮมเมอร์
Hmm.
ว้าว มันดูดีน่าประทับใจมากเลยซุปเปอร์ทรัคลิลลี่และเด็กๆถอยหลังไปหน่อย มันอาจจะสั่นๆหน่อยนะ
Evil
มีอะไรเหรอบิลลี่ ได้พบอันตรายบางอย่างเหรอ โอ้ไม่ซุปเปอร์ทรัคระวัง เกือบไปแล้ว ในนั้นเป็นอะไรไหม ซุปเปอร์ทรัคดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลนะ
Oh, yeah.
ลูกแก้วยังติดอยู่เลย ตอนนี้นายจะทำไงต่อ
Uh-huh. Namayana Atikapa.
นายต้องการใช้แรงดันอากาศเพื่อดันลูกแก้วออกไปจากข้างในงั้นเหรอ แล้วนายจะสร้างแรงดันได้ยังไง
Adamo Yamabo.
ST 3000 ใช่แล้ว
Ah, Yamanawa.
ซุปเปอร์ทรัคนายกำลังจะไปไหน ไปอีกด้านของอุโมงค์นายอยากใช้ super reactor เพื่อสร้างแรงดันในอุโมงค์งั้นเหรอ โอ้โอดูเหมือนเราจะมีปัญหาซะแล้วสิ แก้ได้แล้ว ซุปเปอร์ทรัคลูกแก้วหลุดออกมาแล้ว แต่ตอนนี้มันกลิ้งไปแล้ว เร็วเข้านายต้องไปอีกด้านหนึ่ง ซุปเปอร์ทรัคมันเกือบไปแล้วนะ
Oh.
แต่นายช่วยไว้ได้ทัน ทำได้ดีมาก
Aha. Ayabidi.
บิลลี่ ฉันลืมถามเรื่องลูกแก้ว เอามาทำอะไรเหรอ นายกำลังจะโชว์ให้ดูตอนนี้ โอเค ว้าว ลูกแก้วกลายมาเป็นโล่ สวยไหมลิลลี่ วันนี้ขอบคุณนะซุปเปอร์ทรัคนายช่วยเพื่อนๆเอาไว้ และช่วยให้บิลลี่ทำงานนี้เพื่อเด็กๆเสร็จสมบูรณ์ ฉันอยากรู้ว่าเราจะเจอการผจญภัยอะไรอีกในตอนต่อไป สวัสดีครับ
Wow.
ระวังด้วยนะ มันโยกเยกมากเลย จะเอาพิซซ่าไปส่งที่ไหน
Ayabidi.
อ๋อ ไปงานเลี้ยงสงกรานต์งั้นเหรอ
Huh.
ขอให้สนุกนะ
Wow.
เอ๊ะ ดูเหมือนจะมีเหตุฉุกเฉินนะได้คนรีบหน่อยนะคราว
Oh. Huh.
ไม่ต้องห่วง เราแค่ไปส่งพิซซ่าช้าไปหน่อยแค่นั้นเอง
Huh.
Mm-hmm.
ดูเหมือนพวกเขากำลังสนุกกับการฉลองนะ ฮ่าฮ่า แต่วอเตอร์หาปืนฉีดน้ำของเขาไม่เจอ เฮ้ยทำแบบนั้นไม่ถูกนะ
Huh? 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 Uh-huh. Huh.
ช่วยเขาหน่อยได้ไหมคาร์ล
Uh-huh. Huh. Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
ทุกคนอย่าไปแกล้งวอเตอร์จนกว่าซุปเปอร์ทรัคจะช่วยเขาหาปืนฉีดน้ำให้ได้ก่อนพร้อมจะหาหรือยังซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
เยี่ยม
Huh?
นายเห็นปืนฉีดน้ำที่พุ่มไม้ไหมไม่เห็นเหรอ
Ah.
แล้วที่เสาไฟล่ะ ไม่เห็นเหมือนกันใช่ไหม
Ma, balaba, malamaya. Nah,
ใช่แล้วนายจะหามันได้เร็วขึ้นจากบนฟ้า
Mm-hmm. Uh-huh.
พร้อมจะบินขึ้นหรือยัง
Mm-hmm.
เยี่ยมไปกันเลย
Teeny boo.
เราจะรีบกลับมานะวอเตอร์
Ha. Uh-huh.
นายเห็นอะไรข้างล่างบ้างไหม
Oh.
แล้วตรงนี้ล่ะ อ่าฮ่านั่นไง นายเก็บมันหน่อยได้ไหม เอาลองดูอีกครั้ง ได้แล้วเอาไปให้วอเตอร์กันเถอะ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไฟไหม้ได้ยังไง เจอรี่ขับรถน้ำกระเด็นมาโดนสายไฟงั้นเหรอ เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคเราจะดับไฟโดยเร็วได้ยังไง เป็นความคิดที่ดี เร็วเข้าใช้ท่อน้ำเลยซุปเปอร์ทรัค
Better poo.
โอ้ไม่นะไฟยังลามอยู่เลย ความช่วยเหลือมาแล้ว ขอบคุณนะเด็กๆขอบคุณนะเจอรี่ ว้าวทำได้ดีมากเลยทุกคนไฟดับลงแล้ว ในที่สุดก็ถึงเวลากินพิซซ่ากันแล้ว ขอบคุณอีกครั้งนะซุปเปอร์ทรัค แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ